สวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับ Channel ดีๆ อีกครั้งนะครับ Best AutoShop นะครับก็วันนี้เรามาทดสอบก่อนจัดส่งนะครับ ใน Mercedes-Benz นะครับ C200 นะครับ ก็อันนี้คือโทรศัพท์ผมเนาะอันนี้หมอรถซื้อแต่หัวสแกนนะครับ โอเคชีวิก่อน เข้ามาก็จะมี System List นะครับ แล้วก็ผมเลือกเข้าไป ECM นะครับ ก็ตัวนี้ผมรีวิวหลายครั้งแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ เราจะไป Warrior Coding นะครับ โอเค โอเคครับผมก็ตอนนี้เราเข้ามาใน Warrior Coding นะครับ เดี๋ยวผมจะหา การปลดล็อกความเร็วนะครับ limit อย่างเช่น Speed Limit เกียร์ถอยหลังนะครับ อยู่ที่ 60 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู Speed Limit ของการทำความเร็วนะครับ ตัวนี้ Maximum Speed Limit อยู่ที่ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปลดล็อกความเร็วนะครับนะเราก็มาเลือกนะครับ เราเป็น 250ถ้าเรากดก็ปุ๊บ โอเค แล้วก็ทำการ write coding นะครับ เข้าไปในกล่อง ECM อีกทีนึงนะครับ โอเคครับผมก็รีวิวคร่าวๆนะครับใน Mercedes-Benz นะครับ C200 นะครับ W204 นะครับผมก่อนจะส่งไปนนทบุรีนะครับผม ขอบคุณครับ